สองแสบเล่าเรื่อง ก่อนจะรับฟังนิทานสุภาษิตก่อนนอนคืนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า Channel ด้วยนะคะ นิทานสุภาษิตไทยก่อนนอนคืนนี้ ขอเสนอเรื่อง ควายป่านอกคอก ทุ่งนากว้างใหญ่ บรรดาฝูงควายกำลังกินหญ้าอยู่อย่างเพลิดเพลิน จู่ๆ ก็มีควายป่าตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ขอเราอยู่ด้วยตัวเหอะนะ เราหนีภัยมา เจ้าควายป่าร้องขอความช่วยเหลือทันทีอย่างน่าสงสาร ไม่ได้ เจ้ากลับไปในที่ของเจ้า เจ้าควายเฒ่าไม่ยินดี เพราะรู้ว่าเจ้าควายป่าตัวนี้ต้องนิสัยไม่ดีแน่ ถึงถูกขับไล่ออกมา โอ้ ท่านควายเฒ่า ถือว่าสงสารเราเถอะ เราถูกเพื่อนในฝูงรังแก เราจึงวิ่งหนีออกจากป่ามา เจ้าควายป่าโกหกทันที แท้ที่จริงแล้วมันเกเร ทำให้ฝูงควายป่ารวมตัวกันเพื่อขับไล่มันออกมาจากฝูง เราไม่เชื่อเจ้าหรอก เจ้าต้องเป็นควายเกเรแน่ เพื่อนๆในฝูงถึงพากันขับไล่เจ้าออกจากฝูง ไปซะ อย่ามายุ่งกับพวกเรา เจ้าควายเฒ่าไล่ส่งอย่างไม่สนใจ ทำให้เจ้าควายป่าต้องเดินจากไปอย่างน่าสงสาร โธ่ น่าสงสารนะ นางควายบอกกับเจ้าควายเฒ่าอย่างเห็นใจ เจ้าคอยดูเถอะ ใครรับเจ้าควายตัวนี้เข้าฝูง จะต้องเดือดร้อนแน่ เจ้าควายเฒ่าบอกกับนางควายแล้วเดินไปทันที เวลาผ่านไปไม่นาน มีเจ้าควายหนุ่มตัวหนึ่งวิ่งมาหาเจ้าควายเฒ่าด้วยท่าทีตกใจ ท่านควายเฒ่า ช่วยฝูงเราด้วย เจ้าควายป่าที่เรารับเข้าฝูง มันอาละวาด จะเป็นหัวหน้าฝูง ทำร้ายพวกเราแทบทุกตัวเลย ช่วยพวกเราหน่อยเถอะ เราขอร้อง เจ้าควายหนุ่มร้องบอกอย่างน่าสงสาร จริงเหรอที่ว่าเจ้าควายป่าอาละวาด นางควายตกใจยิ่งนัก คำพูดของเจ้าควายเฒ่าเป็นจริงแล้ว ดีนะที่เจ้าควายเฒ่าไม่รับเจ้าควายป่าเข้าฝูงในวันนั้น นิทานเรื่องนี้เปรียบเทียบได้กับสุภาษิตไทยว่า ตัดไฟแต่ต้นลม ตัดไฟแต่ต้นลมหมายถึง รีบกำจัดก่อนตั้งแต่ต้นจะได้ไม่ลามไปต่อ ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า Channel ด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ